คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดว่าดีต่อสุขภาพอาจกำลังทำร้ายร่างกายคุณอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่รู้ตัว โดยเฉพาะนมปราศจากแลคโตสหวานที่วางขายอยู่เต็มชั้นวางในซูเปอร์มาร์เก็ต ในทุกวันนี้หลายคนเลือกมันเพราะเห็นว่าปลอดภัยสำหรับคนแพ้แลคโตส แถมยังมีรสชาติอร่อยแต่ความจริงแล้ว มันอาจเป็นกับดักสุขภาพที่เรามองไม่เห็น ในวัยเกษียณระบบย่อยอาหารฮอร์โมนและข้อกระดูกของเราล้วนอ่อนแอลงถ้าเลือกกินสิ่งที่ผิดแม้เพียงเล็กน้อยแต่ทุกวันมันจะสะสม และกลายเป็นปัญหาใหญ่ ในอนาคตวิดีโอนี้จะพาคุณไปดูว่านมปรุงแต่งรสที่ไม่มีแลคโตสไม่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลตวานิลาหรือสตรอเบอรี่มีสารอะไรแอบแฝงอยู่บ้าง และสารเหล่านั้นมีผลกระทบต่อร่างกายของผู้สูงวัยอย่างไร ไม่ใช่แค่น้ำตาลแต่ยังมีสารให้ความหวานเทียมน้ำมันเพื่อเติมไฮโดรเจนและสารแต่งกลิ่นสังเคราะห์ที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายเป็นภัยเงียบที่กัดกินกระดูกสมองและระบบเผาผลาญโดยไม่รู้ตัว หากคุณหรือคนที่คุณรักอายุเกิน หกสิบ ปีวิดีโอนี้คือสิ่งที่คุณต้องดูให้จบเพราะมันอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณเลือกดื่มนมไปตลอดชีวิตอย่าเพิ่งเทนมาหอมหอใส่แก้วก่อนที่คุณจะได้ฟังความจริงทั้งหมดในคลิปนี้ครับ นมแพะอาจไม่เป็นที่นิยมเท่านมวัวในครัวเรือนส่วนใหญ่แต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีการเปลี่ยนมาใช้นมแพะอาจเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดที่คุณเคยทำนมแพะมีโครงสร้างโปรตีนที่แตกต่างจากนมวัวทำให้ง่ายต่อการย่อยสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาท้องอืดกรดไหลย้อนหรือความไวต่ออาหารที่มักปรากฏเมื่ออายุมากขึ้น ต่างจากเคซีนชนิด เอ หนึ่ง ที่พบในนมวัวส่วนใหญ่ นมแพะมีเคซีนชนิด เอ สอง เป็นหลักซึ่งไม่กระตุ้นการอักเสบในระบบย่อยอาหารหรือระบบภูมิคุ้มกันงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร British Journal of Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่เปลี่ยนจากนมวัวเป็นนมแพะเป็นเวลา แปด สัปดาห์มีการลดลงของเครื่องหมายการอักเสบในลำไส้ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ การดูดซึมแคลเซียมดีขึ้นและมีรายงานการเกิดแก๊สท้องอืดและอาหารไม่ย่อยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นมแพะยังมีกรดไขมันสายกลางในปริมาณสูงซึ่งง่ายต่อการเปลี่ยนเป็นพลังงาน ช่วยสนับสนุนการรักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงในชีวิตประจำวันเมื่อระบบเผาผลาญช้าลงตามอายุสิ่งที่ทำให้นมแพะโดดเด่นสำหรับผู้สูงอายุคือการสนับสนุนสุขภาพกระดูกและภูมิคุ้มกันได้ดีมีแคลเซียมฟอสฟอรัสและสังกะสีสูงซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการรักษาความหนาแน่นของกระดูกและป้องกันการแตกหัก นอกจากนี้ยังมีซีลีเนียมที่ร่างกายดูดซึมได้ดีซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ผู้สูงอายุหลายคนขาดซีลีเนียมสนับสนุนการทำงานของต่อมไทรอยด์และการตอบสนองของภูมิคุ้มกันซึ่งทั้งสองมีผลต่ออาการเคลื่อนไหวอารมณ์และความต้านทานต่อโรคในวัยชราเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากนมแพะควรเลือกนมแพะพาสเจอร์ชนิดเต็มไขมันที่ไม่มีน้ำตาลหรือรสชาติเติมแต่ง หลีกเลี่ยงนมแพะที่ผ่านการพาสเจอไรส์แบบอุณหภูมิสูงพิเศษ ซึ่งถูกให้ความร้อนถึงอุณหภูมิสูงมาก และอาจทำลายสารประกอบที่เป็นประโยชน์ในนมหากคุณชอบดื่มอุ่นๆ ให้ทำให้อุ่นเบาๆ และเติมอบเชย หรือขมิ้นชันเพื่อเพิ่มคุณสมบัติต้านการอักเสบบางคนยังชอบใช้นมแพะเป็นฐานสำหรับสมูทตี้ข้าวโอ๊ตหรือราดบนกราโนล่าที่ทำจากธัญพืชที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเช่นบัควีตหรือข้าวฟ่าง นมแพะอาจไม่ได้รับความสนใจเท่ากับทางเลือกจากพืชหรือแบรนด์นมในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เมื่อพูดถึงการย่อยการดูดซึมแร่ธาตุและการรักษาความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อในวัยชราถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดที่ผู้สูงอายุมีหมายเลขสามนมอัลมอนด์ไม่หวานเสริมแคลเซียม นมอัลมอนด์อาจดูเหมือนเป็นเพียงอีกหนึ่ง เทรนด์จากพืชแต่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาปวดข้อน้ำหนักเพิ่มหรือระดับน้ำตาลในเลือดไม่เสถียรนมอัลมอนด์ไม่หวานโดยเฉพาะที่เสริมแคลเซียมสามารถเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังสิ่งที่ทำให้นมอัลมอนด์เหมาะสำหรับร่างกายที่มีอายุมากขึ้นคือโปรไฟล์ต้านการอักเสบรวมกับปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำมาก นั่นหมายความว่ามันจะไม่กระตุ้นอินซูลินของคุณไม่ทำให้ท้องอืด หรือเพิ่มแคลอรี่ที่ไม่จำเป็นต่อระบบของคุณมันเบาสะอาดและเมื่อเสริมอย่างถูกต้องจะให้แคลเซียมเท่ากับนมวัวโดยไม่มีโปรตีนที่กระตุ้นการอักเสบ และไขมันอิ่มตัวในการศึกษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากวารสาร Nutrition and Clinical Practice ผู้สูงอายุที่เปลี่ยนนมวัวแบบดั้งเดิมเป็นนมอัลมอนด์เสริมแคลเซียมพบว่าความแข็งของข้อลดลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีการปรับปรุงเสถียรภาพของระดับน้ำตาลในเลือดอย่างมีนัยสำคัญหลังจากเพียง สิบ สัปดาห์นักวิจัยชี้ว่า เนื่องจากนมอัลมอนด์ไม่มีแลคโตสไม่มีเคซีนและแทบไม่มีน้ำตาลทำให้ผู้เข้าร่วมที่มีปัญหาเมตาบอลิซึมสามารถดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียมได้โดยไม่กระตุ้นการอักเสบหรือการพุ่งขึ้นของอินซูลินแต่ไม่ใช่นมอัลมอนด์ทุกชนิดจะเหมือนกันนมอัลมอนด์เชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยน้ำตาลสารเพิ่มความข้นและรสชาติเทียม สารเติมแต่งเหล่านี้สามารถย้อนกลับคุณประโยชน์ต้านการอักเสบได้สิ่งที่คุณต้องการคือนมอัลมอนด์ไม่หวานที่เสริมแคลเซียมวิตามินดีและควรมีแมกนีเซียมด้วยสารอาหารทั้งสามนี้ทำงานร่วมกันเพื่อรักษาความแข็งแรงของกระดูกสนับสนุนการหดตัวของกล้ามเนื้อและทำให้เส้นประสาทของคุณทำงานได้อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการสั่นกล้ามเนื้อเป็นตะคริวหรือปัญหาการทรงตัวนมอัลมอนด์ยังอุดมไปด้วยวิตามินอีสารต้านอนุมูลอิสระที่ละลายในไขมันซึ่งแสดงให้เห็นว่าสามารถลดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในเนื้อเยื่อที่มีอายุและสนับสนุนการทำงานของสมองในการทดลองหนึ่งจากวารสาร Journal of Nutritional Biochemistry ผู้สูงอายุที่ได้รับวิตามินอีในปริมาณสูงขึ้นมีอัตราการเสื่อมถอยของความรู้ความเข้าใจช้าลงและการเก็บรักษาความจำดีขึ้นแสดงถึงความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างสารอาหารนี้กับความชัดเจนทาง จิตใจในระยะยาว และเนื่องจากนมอัลมอนด์มักบริโภคเย็น หรือในสมูทตี้วิตามินอียังคงเสถียรและมีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มประโยชน์สูงสุด ให้เติมนมอัลมอนด์ไม่หวานลงในสมูทตี้ที่มีผลไม้ต้านการอักเสบ เช่นบลูเบอร์รี่ หรือช้อนชาเมล็ดแฟลกบดเพื่อเพิ่มโอเมก้าลบสามใช้เป็นฐานสำหรับพุดดิ้งเมล็ดเจียหรือเทลงในข้าวโอ๊ตที่ทำจากข้าวโอ๊ตตัดเหล็ก เพื่อเป็นอาหารเช้าที่มีน้ำตาลต่ำและเป็นมิตรกับลำไส้ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาโรคข้ออักเสบเบาหวาน หรือการอักเสบเรื้อรังสามารถได้รับประโยชน์อย่างมาก จากการเปลี่ยนมาดื่มนมอัลมอนด์เป็นนิสัยประจำวันสำหรับผู้ที่พยายามลดการบริโภคนม หรือปรับปรุงการดูดซึมสารอาหาร โดยไม่ระคายเคืองลำไส้นมอัลมอนด์เป็นทางเลือกที่มีความเสี่ยงต่ำ และผลตอบแทนสูง ที่สนับสนุนกระดูกข้อต่อและการไหลเวียน โดยไม่ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากคีเฟอร์ควรเลือกชนิดที่ไม่เติมน้ำตาลทำจากนมวัวเต็มมันเนย และตรวจสอบว่ามีจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตระบุไว้บนฉลากดื่มวันละแก้วเล็กๆ พร้อมมื้ออาหารเพื่อช่วยย่อยหรือปั่น รวมกับผลไม้ที่มีกากใยสูงอย่างกีวีหรือแบล็คเบอร์รี่เพื่อส่งเสริมสุขภาพลำไส้อย่างแท้จริงคุณยังสามารถราดคีเฟอร์ลงบนข้าวโอ๊ตหรือผสมกับเมล็ดเจียเพื่อทำอาหารเช้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ช่วยเพิ่มพลังและความสมดุลตลอดทั้งวัน อันดับหนึ่งคือนม เอ ทู นม เอ ทู ดูเหมือนนมวัวทั่วไป แต่ภายในกลับแตกต่าง และปลอดภัยกว่าสำหรับผู้สูงอายุนมวัวทั่วไป มีโปรตีน ชื่อ เอ หนึ่ง เบต้าเคซีน ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการอักเสบอาการไม่สบายทางเดินอาหาร และการกำเริบของโรคภูมิคุ้มกันในผู้สูงวัย ในทางกลับกันนม เอ ทู มีเฉพาะ เอ สอง เบต้าเคซีน ซึ่งร่างกายสามารถย่อยได้ง่ายกว่า และทำให้เกิดการอักเสบน้อยกว่าความแตกต่างเล็กน้อยนี้สามารถส่งผลอย่างมหาศาล โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบห้า ปีเมื่อเยื่อบุลำไส้อ่อนแอแรงอาการปวดข้อเพิ่มขึ้นและกระดูกเริ่มบางลงเร็วกว่าที่จะสร้างใหม่ การศึกษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ตีพิมพ์ในวารสาร European Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่เปลี่ยนจากนมทั่วไปมาเป็นนม เอ ทู มีอาการทางเดินอาหารลดลงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และยังมีความชัดเจนทางความคิดดีขึ้นอาการปวดข้อดีขึ้นและสามารถเก็บแคลเซียมในร่างกายได้ดีขึ้นภายในเวลาเพียง แปด สัปดาห์นี้ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่พบโดยบังเอิญแต่มาจากการทดลองควบคุมแบบสุ่มซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนนมเพียงอย่างเดียวสามารถพลิกฟื้นปัญหาที่ผู้สูงอายุหลายคนยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัยชราได้ สิ่งที่ทำให้นม เอ ทู มีประสิทธิภาพสูงคือการยังคงคุณค่าทางโภชนาการทั้งหมดของนมเต็มมันเนยไว้เช่นแคลเซียมวิตามินดีโปรตีนไขมันดีวิตามิน บี สิบสอง และไอโอดีนโดยไม่ก่อให้เกิดการอักเสบเหมือนโปรตีน เอ หนึ่ง ที่ร่างกายของผู้สูงอายุบางคนไม่สามารถรับได้นั่นหมายความว่าคุณยังสามารถสร้างกระดูกรักษากล้ามเนื้อและบำรุงสมองได้โดยไม่ต้องเผชิญกับอาการท้องอืดแก๊สหรือปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันที่แอบแฝงซึ่งอาจทำให้อาการข้ออักเสบหรือความเหนื่อยล้าแย่ลง เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดควรเลือกนม เอ ทู เต็มมันในจากวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าหากหาได้ เพราะไขมันในนมช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามินดี และวิตามิน เค สอง ซึ่งมีความสำคัญต่อการเคลื่อนย้ายแคลเซียม และการปกป้องข้อต่อใช้ใส่ในอาหารเทใส่ซีเรียลที่มีกากใยสูงหรือปั่นกับผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หลีกเลี่ยงนมที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์อย่างรุนแรง หรือมีรสหวาน ซึ่งมักจะสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการ หรือมีน้ำตาลแอบแฝงนี่คือนมที่บำรุงระบบสำคัญของผู้สูงวัยได้แก่กระดูกกล้ามเนื้อสมองและข้อต่อโดยไม่เพิ่มการอักเสบอย่างเงียบๆจากนมทั่วไปมันไม่ใช่สิ่งทดแทนแต่มันคือการอัปเกรดและหากคุณจริงจังกับการยืนหยัดและหลีกเลี่ยงการเข้าโรงพยาบาลหลังอายุเจ็ดสิบปีการดื่มนม เอ ทู ทุกวันคือสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่คุณควรทำ ต่อไปเราจะพูดถึงนมสี่ชนิดที่คุณไม่ควรดื่ม โดยเริ่มจากชนิดที่มีอันตรายน้อยที่สุด ไปยังชนิดที่อันตรายที่สุด จัดอันดับตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และผลกระทบต่อสุขภาพของผู้สูงอายุอันดับที่สี่คือนมอัลมอนด์ที่เติมน้ำตาลนมอัลมอนด์อาจดูเหมือนทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพแต่ไม่ใช่ทุกยี่ห้อจะดีเท่ากัน ในความเป็นจริงนมอัลมอนด์ที่เติมน้ำตาลคือหนึ่งงอดในแหล่งของน้ำตาลแฝงที่พบได้บ่อยที่สุด ในอาหารของผู้สูงวัยหลายแบรนด์ในท้องตลาดเติมน้ำตาลอ้อยฟรุกโตส หรือไซรัปเพื่อเพิ่มรสชาติทำให้นมที่ดูเหมือนแคลอรี่ต่ำกลายเป็นกับดักน้ำตาลที่ทำลายระดับน้ำตาลในเลือดส่งเสริมไขมันหน้าท้องอาการมึนงงในสมอง และการอักเสบของข้อต่อโดยไม่รู้ตัว การศึกษาปี สองพันยี่สิบสอง ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Endocrinology and Aging พบว่าผู้สูงวัยที่ดื่มนมพืชที่เติมน้ำตาลมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อภาวะดื้อต่ออินซูลิน และมีแนวโน้มสูงที่จะมีไขมันส่วนกลางลำตัวเพิ่มขึ้น รวมถึงมีระดับพลังงานลดลงในระหว่างวัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ความไวต่ออินซูลินลดลงหลังอายุ หกสิบ ปียิ่งทำให้ผลกระทบของเครื่องดื่มหวานรุนแรงกว่าคนวัยหนุ่มสาว นมอัลมอนด์ที่เติมน้ำตาลยังมักผ่านกระบวนการผลิตที่ทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหารบางยี่ห้อมีส่วนผสมของอัลมอนด์น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นแค่น้ำยางพาราสารเพิ่มความข้นและสารให้ความหวานทำให้คุณไม่ได้รับไฟเบอร์แมกนีเซียมหรือสารต้านอนุมูลอิสระจากอัลมอนด์แท้ๆที่ควรได้รับ ผลลัพธ์คือผลิตภัณฑ์แปรรูปที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่ช่วยในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อหรือสมองเลย และสำหรับผู้สูงวัยที่อาจกำลังมีภาวะก่อนเบาหวานความจำถดถอย หรือข้อยึดแข็งนมอัลมอนด์ชนิดนี้อาจดูไม่เป็นอันตรายแต่จริงๆแล้วกำลังซ้ำเติมปัญหาสุขภาพที่พยายามหลีกเลี่ยงอยู่ มันคือหมาป่าในคราบแกะและไม่ควรมีอยู่ในตู้เย็นของผู้สูงวัยอันดับที่สามคือนมข้าวโอ๊ตที่ไม่ได้เสริมสารอาหารนมข้าวโอ๊ตเป็นหนึ่งในนมพืชที่มาแรงในตลาดและมักถูกโฆษณาว่าดีต่อหัวใจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเหมาะสำหรับผู้สูงอายุแต่ปัญหาคือส่วนใหญ่มักไม่ได้เสริมแคลเซียมวิตามินดีหรือสารอาหารรองที่จำเป็นต่อกระดูกและกล้ามเนื้อในวัยชรา หากคุณต้องการให้แปลต่อโปรดแจ้งได้เลยค่ะฉันสามารถดำเนินการแปลต่อส่วนที่เหลืออย่างต่อเนื่องตามรูปแบบนี้ นมปราศจากแลคโตสแบบปรุงแต่งรสชาติ อาจเป็นฝันร้ายด้านฮอร์โมนก็ว่าได้หลายสูตรมีสารให้ความหวานเทียมอย่างซูคราโลส หรือสารคาราจีแนนที่ใช้เป็นตัวทำให้คงรูป ซึ่งมีการเชื่อมโยงกับการรบกวนจุลินทรีย์ในลำไส้ความไม่สมดุลของต่อมไทรอยด์และแม้แต่การปวดข้อเพิ่มขึ้นในผู้สูงอายุบางรายความข้นมันที่ทำให้นมเหล่านี้ดูน่าทาน มักได้มาจากน้ำมันพืชเติมไฮโดรเจน หรือสารแต่งผสมสังเคราะห์ที่ขัดขวางการเผาผลาญไขมัน และกระตุ้นการอักเสบระดับเซลล์สำหรับผู้สูงวัยชาวไทย ที่แพ้น้ำตาลแลคโตสยังมีทางเลือกที่ดีกว่านมปราศจากแลคโตสธรรมชาติ ที่ไม่เติมน้ำตาล ยังให้แคลเซียมและโปรตีนได้ โดยไม่ปั่นป่วนระบบเผาผลาญ แต่ถ้าฉลากเขียนว่ารสช็อกโกแลตวานิลลาหรือสตรอเบอรี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าน้ำตาลอยู่ในสามลำดับแรกของส่วนผสมมันไม่ได้ช่วยสุขภาพคุณเลยกลับทำลายมันเสียด้วยซ้ำกระดูกสมอง และระดับน้ำตาลในเลือดของคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านมหวานในคราบสุขภาพผลิตภัณฑ์พวกนี้เหมือนจะช่วยแต่แอบสร้างปัญหาเพิ่มอีกสามอย่าง ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบห้า ปีนมปรุงแต่งรสที่ไม่มีแลคโตสคือหนึ่งในทางลัดสู่ความเจ็บข้อน้ำหนักเกิน และความเสื่อมของระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้น และไม่ควรอยู่ใกล้แก้วคุณเลยอันดับหนึ่งคือนมวัวทั่วไปที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ระดับสูงแบบ เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นนมที่คนไทยหลายคนเติบโตมาพร้อมกับมันยังถูกวางขายอยู่ทั่วไปในตู้แช่เย็น แต่ถ้าคุณอายุเกิน หกสิบห้า ปีนมวัวพาสเจอร์ไรซ์แบบนี้ โดยเฉพาะที่มาจากวัวพันธุ์ เอ หนึ่ง ไม่ได้แค่ล้าสมัย แต่มันอันตรายไม่ใช่เพราะมันไม่มีสารอาหาร แต่เพราะโปรตีนกับกระบวนการผลิตมันรวมกันทำให้เกิดการอักเสบแบบเงียบทำให้กระดูกอ่อนแอ และเร่งการเสื่อมของสมองในผู้สูงอายุมาเริ่มกันที่เรื่องของโปรตีน นมส่วนใหญ่ในไทยมาจากวัวที่ให้โปรตีนชนิด เอ หนึ่ง เบต้าเคซีน ซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าทำให้ลำไส้อักเสบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติและสมองเสื่อม โดยเฉพาะในผู้สูงวัย การทดลองทางคลินิกในปี สองพันยี่สิบ ที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้สูงวัยที่ดื่มนม เอ หนึ่ง ทุกวันมีค่าการอักเสบเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีปฏิกิริยาเชิงประสาทช้าลงรวมถึงข้อยึดแข็งมากกว่ากลุ่มที่ดื่มนม เอ สอง แล้วก็เรื่องของการแปรรูป กระบวนการพาสเจอไรซ์ที่ใช้ความร้อนสูงถึง สองร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์ทำลายเอนไซม์ที่มีประโยชน์ และทำให้โปรตีนในนมเสียโครงสร้างทำให้ย่อยยากขึ้น ซึ่งเป็นอันตรายโดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่กรดในกระเพาะลดลง หรือระบบย่อยเริ่มช้าลงสิ่งที่ตามมาคือท้องอืดการดูดซึมสารอาหารลดลง และการอักเสบระดับเซลล์ที่กัดกินข้อกระดูก และการทำงานของสมอง อย่างเงียบๆและมันยังแย่ลงได้อีก นมประเภทนี้มักได้จากวัวที่ถูกฉีดฮอร์โมนเร่งโตใช้ยาปฏิชีวนะ และกินอาหารที่มี จี เอ็ม โอ ซึ่งทั้งหมดสามารถทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในนมเมื่อบริโภคไปเรื่อยๆสารตกค้างเหล่านี้จะสะสมในร่างกายและอาจรบกวนการทำงานของฮอร์โมนการควบคุมแคลเซียม และการทำงานของภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นสามสิ่งที่ร่างกายของผู้สูงอายุไม่ควรเผชิญระบบของผู้สูงวัยไทยอ่อนไหวต่อความไม่สมดุลอยู่แล้ว และนมประเภทนี้ก็เปรียบเสมือนการสมุนสะสมความเครียดทางร่างกายอย่างช้าๆทุกวันงานวิจัยขนาดใหญ่ในยุโรปพบว่าผู้สูงวัยที่ดื่มนมวัวทั่วไป ในปริมาณมากมีอัตรากระดูกหักสูงขึ้นค่าความเครียดจากออกซิเดชันสูงขึ้นและเทโลเมียร์สั้นลงซึ่งเป็นสัญญาณของการแก่ตัวเร็ว นักวิจัยสรุปว่าความเสี่ยงนี้มากกว่าประโยชน์ต่อกระดูกแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะเมื่อนมนี้ผ่านการพาสเจอไรซ์ขั้นสูงและมาจากวัวพันธุ์ เอ หนึ่ง ดังนั้นแม้นมนี้จะดูคุ้นเคยและให้ความรู้สึกอบอุ่นแต่มันกำลังทำร้ายคุณเงียบๆทุกแก้วอาจเพิ่มอาการปวดข้อชะลอการย่อยและเพิ่มความเสี่ยงของการหกล้มกระดูกหักและสมองเสื่อมได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบวิดีโอครับหวังว่าเนื้อหาที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในนมปรุงแต่งรสสำหรับผู้สูงอายุและตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกกินสิ่งที่เหมาะสมกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ตอนนี้ผมอยากรู้จากคุณครับว่าจากสิ่ง ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้มีอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกนมที่ดีกว่าหรือการตรวจสอบส่วนผสมในอาหารที่เราบริโภคผมเชื่อว่าเรื่องเล็กๆเหล่านี้ถ้าทำเป็นประจำจะช่วยปกป้องสุขภาพของเราให้แข็งแรงและช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับข้อกระดูกและสมองได้ กรุณาแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้บอกเล่าหนึ่งเรื่องที่คุณประทับใจหรือลองนำไปปฏิบัติเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆที่กำลังดูวิดีโอเดียวกันนี้ครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่จะช่วยดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตในวัยชราของคุณต่อไปนะครับ